Vlog One Day with me ไปเที่ยวที่มิวเซียมสยามค่ะ เริ่มเดินทางจาก เอ็ม อาร์ ที บางไผ่ไปที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะ
When you were here, the stars disappear. And I think about shadow just laying there.
Next station สนามชัย ระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
Girl, you look stunning. Let's spend the night together until it's the morning.
สนามชัย Station
Up and above, never enough. I wanna hold your hand, show you it's love. When you are smiling and when you are laughing.
จีน่า แล้วก็แตงโม มาแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงมิวเซียมสยามแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับจีน่าแล้วก็แตงโมค่ะ คือบรรยากาศที่ทุกคนมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้บัตรกันครบแล้ว แต่ว่าก็เหลืออีกสามคน ใช่ยังไม่มา บัตรบัตรสวยเนาะ
จริงค่ะ บัตรสวยมากสวยมากค่ะ
จริงค่ะบัตรสวยมาก
บัตรสวยจริง บัตรสวยมากแบบบัตรวิงมากนะคะทุกคน
จริง บัตรสวยมากวิงวิงวิง
เลิศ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 
บัตรสวยไหมสวยไหม
บัตรสวยมากค่ะดู
โอ้ สวยจริงด้วยสิสวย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  จริงด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมุก ตัวละครใหม่นะคะ สวัสดีค่ะน้ำโมชุดไทยค่ะ อืม
อันนี้รองเท้าแตะช้างดาว นี่ก็ตำนานเหมือนกัน มีขายในเซเว่นด้วยนะคะตอนนี้ ส่วนอันนี้ก็คือมาม่าค่ะ ของประจำคนไทยจริงๆนะคะ ก็คือห้องไทยเชื่อ อืม ก็น่าจะเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆในประเทศไทย
อะไรที่ไปที่สามความลำบาก
สวัสดีน้ำโมแหมเทศกาลการรับปริญญานะคะเรียนจบแล้วเหรอคะ
กับระหว่างการทำโปรเจกต์นะคะ
อืม อุ้ย เจอคนปองร้ายถืออาวุธติดมือค่ะ อุ้ยน่ากลัวมาก ตำรวจค่ะ ตำรวจ อันนี้คือสถานการณ์อะไร จะเป็นห้องแต่งตัวชุดไทยแชะนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ห้องน้องมึงแบบ ใช่ warm tone ไม่เป็นมหาเศรษฐีค่ะ
น้องหญิงคืออะไรวะ
วันนี้น้องหญิงสวยไหม
มุกนะคะ ได้เป็นนักเรียนไทย ว้าว ขนมไทย ทองหยิบทองหยอด อืมข้างหลังเป็น คิว อาร์ กุ๊กกุ๊ก อุ้ย ป๊า นี่คือห้องสุดท้ายนะคะ มาซ้อนกันก็จะเป็นอย่างนี้เจ๋งมาก หมดห้องสุดท้ายแล้วเราก็กลับกันเนาะทุกคนหนึ่งสองสามสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเหนือชอบขึ้นลิฟต์
โอเค หมดแล้วนะคะแล้วก็คือกลับกัน ทุกคนหายไปไหนกันหมดไม่รู้คนคะ เรากำลังจะไปกินข้าวค่ะแต่ว่าบัสขับไปก่อนแล้วเย่ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนคนไทยละและคนจีนนะคะอันนี้ค่ะ ก็คือ
บัสทิ้งแบบไปต่อหน้าต่อตา
บัตรทิ้งใช่ไปครัวคุณกุ้ง โอ ที ดับเบิลยู ทู ร้านครัวคุณกุ้งนะคะ มาแล้วนะคะ อยู่ริมแม่น้ำ
อาหารนะคะ ของร้านอาหารครัวคุณกุ้งค่ะ เต็มไปหมดเลยมีเมี่ยงด้วย ชอบกินเมี่ยง ปลากรอบปลาทอด ต้มข่า
ข้าวเสร็จแล้วนะคะอิ่มมากทุกคนเมื่อกี้ก็มีสั่งขนมมาเพิ่มด้วยซึ่งอร่อยมาก
พอแล้ว
ถึงรถแล้วนะคะ นี่ค่ะรถที่เรายังไม่เคยขึ้นเลยเราจะขึ้นไป เอ็ม อาร์ ที นะคะทุกคน โอ ที ดับเบิลยู ทู เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะคะ ไปไหนต่อ
ไปทำงานต่อค่ะ
ที่ไหนอะ
ที่บางกะปิ
กะปิ ไปงานเดียวกันใช่ไหม
ใช่
น่าไปเราไม่ได้เรียน กลับบ้านกลับบ้านแตงโมไปไหนต่อ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวต่อมุกไปไหนต่อ
กลับเลย
อ๋อโอเคก็ยังไม่ได้แยกกับเพื่อนนะคะเราก็คือไป เอ็ม อาร์ ที ด้วยกันค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยแยกเรา bye bye กันบ่อยมากแต่ว่าเราก็ยังไม่จบนะคะก็จะมีเรื่อยๆกลับมาที่มิวเซียมสยามแล้วค่ะ
จริงมึงกูชอบมึงใส่นี้มากกว่า
บาย บาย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 กลับดีๆนะ
Think I like you best when you're just with me and no one else. Crystal, come right back.